แต่พระพุทธเจ้าใช้วิธีได้เพราะพระองค์บำเพ็ญบารมีมาอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว มั่นใจในอินทรีย์ของตนเองจะตั้งสัจจะอธิษฐาน เพียงแค่ว่าขอให้จิตของข้าพเจ้าดับลงไปในสมาธิตลอดระยะเวลา 30 นาที 1 ชั่วโมงตามเวลาหรือตามเวลาที่ครูบาอาจารย์พาปฏิบัติ ให้มีสมาธิหนักแน่นอยู่ในสมาธิอย่างนั้น อธิษฐานอย่างนี้ก็ได้ แต่พระองค์อธิษฐานเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อประกันต่อการมุ่งมั่นต่อการที่จะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า ถ้าไม่ได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า จะไม่ลุกจากบัลลังก์นี้เป็นอันขาด ขอเอาชีวิตเข้าแลก และพาท่านทั้งหลายชวนท่านทั้งหลายได้ย้อนคิดกลับไปว่า บารมีที่พระองค์ได้เคยบำเพ็ญมาแล้วตั้งอดีตชาติ ปรากฏผลสืบเนื่องมาตั้งแต่พระองค์อุบัติขึ้นมาในโลก ในคราวที่จะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน ขณะที่ทรงประทับนั่งอยู่แท่นวัชระอาสน์นั้น พญามารรู้ว่าพระองค์จะตรัสรู้ อธิษฐานใจมั่นคงเช่นนั้น ขัดขวาง โยมคอยดูเวลามารมันจะขัดขวางโยมนะ อันดับแรกก็อภิสังขารมารนี่มาก่อน ขาปวด อันดับที่สองเทวบุตรมาหลอก อันดับต่อไปก็ไม่รู้อะไรจะมาหลอกอีกแล้ว ก็จะหลอกไปเรื่อยนี่แหละ มันก็จะมาหลอกไปเรื่อย นางโดนหลายขามันจะเป็นตะคริวมันจะลุกก็ได้เนี่ย อันนี้มันจะเป็นกระดูกทับเส้น อภิสังขารเริ่มมาหลอกว่าเทวบุตรเริ่มมาหลอก ระวังมันจะหลอก แต่อันนี้เป็นมารตัวจริงนะ ที่เราเห็นพระสวดในบทพาหุง พาหุงสหัสสมาภินิน พญาวัสดีมารมาแปลงตนเองปรากฏกายว่าท่านเจ้าชายที่นี่เป็นที่ของเรา ท่านจะมานั่งตรงนี้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ยืนยันว่าที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของเราเหมือนกัน บนพื้นปฐพีนี้ทั้งหมดเป็นที่ของเราเช่นเดียวกัน ถ้าท่านบอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของท่าน ท่านจะเอาใครมาเป็นพยาน พญามารก็เรียกบริวารมาเป็นพัน เนรมิตตนเองเป็นมือพันก่อน ทุกมือมีอาวุธหมด ที่นี่เป็นที่ของเรา พระพุทธเจ้าก็ยืนยันเหมือนกันที่นี่ก็ที่ของเรา แล้วท่านมีใครเป็นพยาน พระพุทธเจ้าจึงอ้างนางวสุนธราธรณี พระนางธรณีนั่นแหละ ขึ้นมาเป็นพยานว่า เนี่ย เราทำบุญมาแล้วสี่อสงไขยกำไรแสนกัป หลั่งน้ำพระศรีนทกลงพื้นดิน แม่นางธรณีจงเป็นพยาน ผุดกายขึ้นมา นางธรณียืนยันว่า มหาบุรุษท่านนี้บำเพ็ญบารมีมาแล้ว ในชาติที่นับไม่ถ้วนสี่อสงไขยนี้ แล้วได้หลั่งน้ำทักษิณูทกแห่งการบำเพ็ญบุญบารมีมา ถ้าท่านไม่เชื่อก็จะดูน้ำในมวยผมของเรา นางธรณีจึงบีบมวยผม น้ำที่บีบออกมานั้นหลั่งไหลออกมาหลั่งไหลเป็นมหาสมุทรพัดเอาพาพญามาร ของบริวารหายเกลี้ยงไปทั้งหมด เมื่อนั้นพระองค์จึงได้ประทับนั่งตั้งสัจจะอธิษฐานที่จะบำเพ็ญต่อไปในปฐมยามจึงบรรลุญาณพิเศษระลึกชาติได้ ตามหลักวิชาเรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติย้อนหลังได้นี่ดีอย่างไร เห็นสิ่งที่บกพร่องในของเก่า เห็นสิ่งที่เราทำที่ก่อให้เกิดความอาถรรพ์มาเป็นพลังในปัจจุบัน อันนี้ข้อสำคัญ เราเคยสวดกันว่าสัญญูปาทานขันโธขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา นึกถึงสิ่งที่ไม่ดีก่อให้เกิดความระทมขมขื่น นึกถึงสิ่งที่หวานชื่นชวนใจให้อยากได้อีก แต่โดยเหตุมันไม่เหมาะสมที่จะได้ ได้แต่เพียงความอยากที่อยากให้เกิดขึ้น จึงเป็นเหตุให้เกิดความเร่าร้อนก่อให้เกิดทุกข์ทั้งสองประการ แต่สิ่งที่จะให้เป็นสุขขึ้นมาได้ทำดีเอาไว้เมื่อมันผุดขึ้นมาในใจให้เกิดความแช่มชื่นเบิกบานใจ และทำความเป็นปัจจุบันให้เกิดขึ้นกับตนเอง พระพุทธเจ้านึกถึงไม่ได้นึกถึงระลึกชาติได้หลายแสนกัปย้อนกลับไปจะนึกได้ว่าจุดเริ่มต้นมาจากไหน ตั้งแต่ได้รับคำพยากรณ์จากพระทีปังกรพุทธเจ้า ในขณะที่ตนเองเป็นสุเมธดาบสยอมทอดกายเป็นสะพานให้พุทธเจ้าเหยียบพร้อมตั้งความปรารถนา พุทธเจ้าพยากรณ์ว่าต่อไปท่านจะเป็นพระเจ้าพระนามว่าโคดม ความมั่นใจอาหารเหล่านี้จึงเกิดขึ้นแก่พระองค์ ความระลึกชาติได้อย่างนี้ จึงมีส่วนสำคัญไปเกี่ยวข้องกับญาณที่สองคือจุตูปปาตญาณ อุบัติของสัตว์เกิดมาเป็นเช่นนี้บางคนคิดว่าเพราะกรรมซัดกรรมทำกรรมแต่งก็ถูกคือเป็นเหตุผลว่าคนที่ทำเหตุมาแล้วอย่างนี้อย่างนี้เขาจึงได้มาต่างได้มาไม่เท่ากันมีไม่เหมือนกัน อยู่ด้วยกันแต่มีไม่เท่ากัน สำนวนพญาอีสานท่านจึงบอกว่าสุคนสุทินเขาภาษาธรรมตามสุคนสุอาบน้ำธรรมเกียรติกัน แม้นั่งฟังธรรมอยู่ในตรงนี้ ก็ยังได้ไม่เท่ากัน มีความคิดที่ไม่เท่ากันและมีพฤติกรรมที่ไม่เท่ากันการกระทำไม่เท่ากัน จึงเป็นเหตุให้คนทั้งหลายนั้นเกิดความต่างกัน แต่พุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าที่ตรัสเอาไว้กรรมังสัจเจวิภัชติ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ดีชั่วเลวร้ายเกิดในที่ดีชั่วแย่หรือเจริญแตกต่างกัน เพราะมีเหตุที่เป็นมานั้นแตกต่างกันคนทั้งหลายจึงแตกต่างกันไปเช่นนั้น คราวนี้ในมัชฌิมยามแห่งราตรีที่บรรลุจุตูปปาตญาณเช่นนั้นก็ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดยังรู้ในใจว่ายังไม่สิ้นสุด จนกระทั่งถึงปัจฉิมยาม ที่เป็นยามที่สุดพระเจ้าได้ตรัสรู้เพราะได้เกิดอาสวัคยญาณ รู้ว่ากิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานนั้นหมดไปแล้วสิ้นไปแล้ว ไม่มีภพใหม่ให้เกิดอีกขีณาชาติวุสิตังพรหมจริยังกรณียังชาติของเราสิ้นแล้วภพใหม่ไม่มีอีกกิจที่ควรทำแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ไม่มีอีก เพราะทำถึงที่สุดแล้ว จึงได้ตรัสรู้เป็นพระเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกนี้และนำแสงสว่างนำธรรมนั้น มาบอกต่อแก่เราท่านทั้งหลาย ที่ได้อาศัยประพฤติปฏิบัติเห็นข้อวัดปฏิบัติของพระองค์ที่ปฏิบัติมา ในข้อปฏิบัติที่พระองค์ได้ฝากฝังหรือมอบหมายเป็นมรดกธรรมแก่เราท่านทั้งหลาย อันมีมรรคมีองค์แปดที่จะเป็นข้อปฏิบัติและสัมมาปฏิบัติบุญญาบารมีทั้งหลายข้อปฏิบัติอื่นๆเมื่อเราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสเห็นแสงสว่างเช่นนั้นก็ถือเอาแสงสว่างจึงถือพระองค์เป็นสรณะ ไม่ได้ด้วยความขลังไม่ได้ด้วยเสน่ห์ด้วยตนอย่างอื่นแต่อาศัยจริยาหรือข้อปฏิบัติและคำสั่งสอนที่พระองค์ได้ประพฤติปฏิบัติมา อันเป็นไปเพื่อทางแห่งมรรคผลและความพ้นทุกข์ในโลกที่จะเป็นไป อาจารย์ผมเลิกจะมุ่งก่อน จักแล้ว เขาก็เลยถามเนาะเพิ่นก็บอกว่าทุ่มหนึ่งผู้ประกาศว่า2 ทุ่มเลย ไม่แล้วแต่ โอ้ตามแต่องค์แสดงก็แต่ตามแต่ก่อนก็เข้าเสนอเนาะ ฮะ กำลังมีอยู่
เอาอันนี้นะ
เนาะ ลองคิดไปเป็นกุศล ลองเปลี่ยนวิธีคิดไหม โอ้ย ผู้คนมายกบุญให้หลายแต่เนาะ แต่คิดให้อานิสงส์ของซื่อๆ เนาะ คิดให้มันเป็นวิธีที่คิดให้มันเป็นกุศล โอ้ย บุญผู้ข้าเด้อ ได้กวาดวิหารวัดเจดีย์ ได้ใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์ อยู่บ้านก็เลี้ยงลูกให้กินน้ำสำราญ เลี้ยงลูกเป็นคนดี บอกลูกบอกหลานในทางที่ดีที่ถูก เราคิดสิ่งเหล่านี้มันจะมีความเป็นกุศลที่เกิดขึ้น มันจะมีกุศล มันเป็นบารมี เรามองดูชาดกอดีตชาติของพระพุทธเจ้า พูดเรื่องจริยาของประโยชน์ จริยาของพระพุทธเจ้า จริยาประโยชน์ ที่รวมๆ กันแล้วเป็นชาดกในหมวดใน นวังคจตุศาสตร์นะ พอในทุกๆ อย่างที่ทำเนี่ย แม้แต่มองดูชาติของพระโพธิสัตว์ ชาติหนึ่งชาติจะเป็นแค่อย่างหนึ่ง เรื่องหนึ่ง ตอนหนึ่ง อย่างเงี้ย แต่ในชาตินั้นมีความตั้งใจในทำเรื่องนั้นด้วยจิตที่หมดจด ด้วยจิตที่เป็นกุศล เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยเนาะ ใช้ชาติชาติหนึ่ง ใช้เครื่องมือ ใช้ทุกขณะของลมหายใจที่มีเนี่ย ยิ่งชีวิตเหลือน้อยลงเพียงใด ควรภูมิใจที่ได้ทำดีทัน ใครจะเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์ ใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ แต่เรานั้นรู้ว่าดีเท่านี้พอ คิดให้มันดีนะ ข้าเจ้าได้เฮ็ดหยังเพื่อคนอื่น เราจะบอกเฮ็ดเพื่อเจ้าของเนี่ย อยู่ได้แค่ตาย การคิดเพื่อเจ้าของ แค่ตายแล้วก็แล้ว แต่เฮ็ดเพื่อผู้อื่นอยู่ได้เป็น 100 ปี 1,000 ปีนะเนาะ คือพระพุทธเจ้า คันว่าซั่นบ่อยู่โลกนี้หรอก ที่เราคิดอีก โอ้ย สิไปสอนดีบ่เนาะ ก็สอนยากแท้เนาะ ก็เลยเทวดาพอพบนี่ก็เลยฮู้อะไรเนี่ยใส รู้ความคิดของพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ย ว่าพระพุทธเจ้ากำลังลังเลอยากสอนคนคือบ่อยากสอนคนดีเนาะ พุทธเจ้าพระท้าวสหัมบดีพรหมก็เลยลงมาอาราธนานั่นแหละ คือโยมอาราธนานั่นแหละ ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรมพรหมานั่นแหละ คือว่าคุณอาราธนาแสดงโปรดนะ โอ้ แต่ว่าคืออาตมาบอก โอ้ ข่อยคือมาขี้คร้านที่อาราธนาข่อยท้อง สอนยากคน บอกซ้ายไปขวา บอกขวาไปซ้าย ผมก็เลยบอก เอาพิจารณาคนดีอย่างนี้ตัว คันพุทธเจ้าก็แสดงธรรมคนผู้มีธุลีในตาเบาบาง คันเขาบ่ได้ฟังธรรมข้อหนึ่ง เขาก็คิดบ่ออก เขาก็จะพลาดโอกาสไป บางคนก็ฟังแค่คำเดียว เขาบรรลุธรรมก็ได้เนาะ แม่นบ่ ฟังแค่คำเดียว สติคำเดียว น้องหญิงเธอจงได้สติมาเถิด คือได้บอกนางปฏาจารา นางปฏาจาราเป็นบ้าเข้าไปในท่ามกลางสมาคม ผัวก็ตาย ลูกสองคนก็ตาย ไปบ้านพ่อแม่ก็ตายอีก พี่ชายก็ตายอีก โอ้ย ในเวลาเที่ยวว่าคือตายเลยหกคน โอ้ย สติแตกนะเนาะ เข้าไปในท่ามกลางสมาคม พระพุทธเจ้าก็ต้องแสดงธรรมโปรดเลยสิ ผ้าดูดผู้อยู่มันไปละ พุทธเจ้าบอกคำเดียว น้องหญิงเธอจงได้สติมาเถิด คำว่าสติคำเดียวนี่นะ ปฏาจาราหยุดคิดขึ้นมาได้ คำคำเดียวที่เป็นธรรมะนี่เปลี่ยนใจคนได้ มันมีจุดพลิกผันของคนได้ บอกพระองคุลิมาล สมณะท่านหยุดก่อน เราหยุดแล้ว ท่านเป็นสมณะมาโกหกได้อย่างไร มาโกหกได้อย่างไร เราหยุดแล้ว เราหยุดจากการทำบาปแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุด เปลี่ยนใจองคุลิมาลจากโจรเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะฉะนั้นธรรมะที่พระเจ้าได้ทรงสั่งสอนเนี่ย พระเจ้าคิดมาก่อนนะว่า คนในโลกนี้ ปัญญาน้อยก็มี ปัญญาหลายก็มี ผู้ฟังทีเดียวเข้าใจก็หลาย ผู้ฟัง 10 ปีแล้วยังซื่อๆอยู่ก็หลาย จังซี้นะ ฟังต่อไปเนาะโยม ฟังให้เป็นบารมี เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีฟังธรรมอยู่สม่ำเสมอ ไม่ปราศจาก ไม่ว่างเว้นจาก แต่ว่าฟังซื่อๆ หรือฟังแบบที่คล่องสินะ ฟังแล้วให้มันเป็นเข้าไปสู่ใจ พระพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมานุสาเรนะ ภาษาพระพุทธเจ้า เอาใจไปตามกระแสเสียง ไปตามกระแสแห่งธรรม ถ้าคิดเบิ่งซื่อๆ เราว่า ตั้งแต่ทางข่าวมันฟัง ฟังซื่อๆ ฟังแปลก็แปลบ่ออก เรียกว่าถ้าการเข้าฟังบ่แปลบ่ออก เอาโยมก็โยมฟังโยมก็ยังแปลบ่ออก ฟังพระสวดนะ เรียกว่าถ้าผู้ฟังฟังบ่ออกเนาะโยมเนาะ ผู้สวดก็ยังแปลบ่ออกด้วย เนาะ โอเค ก็ฟังความผู้เรียนอยู่แล้ว โยมเบิ่งโทรทัศน์อะ เขาสวดพิธีหลวง โยมฟังออกอยู่บ่ บ่ ส่วนมากโยมฟังบ่ออก โยมก็เฮ้ย แต่เพิ่นว่าหยัง สวดบ่ได้ แต่บ่ฮู้ว่าสวด แต่เพิ่นว่าหยังพุ้นน่ะ หลวงเพิ่นตั้งนะโมพุ้นน่ะ แต่ปานนั้นคนตั้งใจฟังซื่อๆ ก็ยังมีอานิสงส์ มีผลเกิดถึงอานุภาพของธรรมเนาะ อานุภาพของธรรมที่คนได้ยินได้ฟังแล้ว ฟังเลย แต่ว่าจะเป็นธรรมโอสถ เป็นยารักษาใจ เป็นเครื่องเยียวยาใจ เป็นเครื่องรักษาใจให้เกิดความแช่มชื่นเบิกบานเนี่ยนะ ก็ในฟังธรรมมันจะเป็นน้ำทิพย์โอสถที่รักษาจิตใจของคน เป็นเครื่องเยียวยา เป็นเครื่องชโลมใจ พระพุทธเจ้าจึงได้นามนามหนึ่งในฐานะผู้เป็นให้ธรรมะแก่คนทั้งหลายว่า สัพพะจิตติชโต แปลว่าคนหมอรักษาทุกโรคนะลูก รักษาโรคทางกายก็รักษาไป แต่ส่วนโรครักษาใจ คนบ่ป่วยกายว่าดีก็ยังมีอยู่ แต่ว่าคนที่บ่ป่วยใจเนี่ย เมื่อจะโยมมีกับคน ขันบ่บรรลุเป็นอรหันต์แม่นบ่เนาะ ขันว่าอยากได้ไปเครียดให้เขา บ่เครียดให้เขาก็หลงนั่นล่ะ จังซี่นะ มันก็สิหลงอยู่อย่างนั้น ก็จะวนเวียนอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงในฐานะว่าเป็นผู้เยียวยา เป็นผู้รักษาคนทั้งหลายในโลกนี้ให้พ้นจากความทุกข์ ให้โยมคิดจังซี่ว่าอย่างหนึ่งวันที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ พระพุทธเจ้าอุบัติมาเพื่อจะช่วยคนทั้งหลายให้ข้ามพ้นจากวัฏทุกข์ นั่นเป็นเป้าหมาย คือทางออกจากทุกข์ให้คนทั้งหลาย และพาคนทั้งหลายออกจากทุกข์ หมดทุกคำสอนที่พระเจ้าสอนมาที่เป็นไปเนี่ย เพื่อความดับทุกข์ของคนทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเป้าหมายเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ว่าเราเกิดมาเพื่อดับทุกข์ มีเป้าหมายที่มรรคที่ผลที่นิพพานเนี่ย อันนี้เราจะมองข้ามความลำบากทั้งหมดทุกอย่าง โอ้ ปวดขาครับ มันว่าคือโยมมากเนี่ย แสดงว่าคนที่ขาแข็งแล้วนะ เดี๋ยวแต่ว่าสัญญาณตัวที่เราอยู่หอดนั่นน่ะ แม่นบ่โยม เหลือแต่ว่าเราเนี่ยจะเดินยังไง ขันขาสั่นกับมันยางไว้เอา คือกระต่าย เนาะ โยม กระต่ายมันวางมันแล่นไว มันก็ฉลาดใจ โอ้ เราไปก็ได้หรอก มีคนประมาทอยู่แล้ว ก็เฒ่าว่าท่านไปรอบวันจริงๆ นะ แต่ผู้กล้าจะผัดวันประกันพรุ่งอยู่ โอ้ย เฒ่าก่อนได้ไปจริง เฒ่ามาสารพัดโรคอยู่ที่นี่เนาะ เรื่องแต่เฒ่ามาแล้ว ไอ้สิกลัวสิมาอะไร เรื่องของยาดม ยาหม่อง ยาลม สารพัดอย่าง ไอ้ที่กระต้าหมากอยู่ที่นี่ โอ้ย สารพัดอย่าง ยากกว่าที่นี่ มาหอดแล้ว ขึ้นแข้งขึ้นขากว่าที่นี่ ตาก็แนมบ่เห็น ผู้ใดก็มาเทศน์ หือ เขาว่าวัดหนองกี่ติ โอ้ จังซี่ติ แม่นก็พอละพันสิ จากแม่ใหญ่ แม่ใหญ่หนูเป็นแม่ใหญ่หมาอยู่แล้ว อันแม่ใหญ่ ย่างไปทางนี้ หา อันไปรับอาหารทางนี้แล้ว หา การไปหา หาอยู่บ่ทั่วเท่าเสีย การเป็นแม่ใหญ่หมา เห็นเขาเจ้าว่าหรอกโยม โอ้ย เดี๋ยวเฒ่าก่อนจั่งสิไปดอก ว่าเฒ่ามาแล้วล่ะ นั่นแหละ เทิงแข้ง เทิงขา เทิงหู เทิงตา สารพัดโรค ที่สำคัญคือมันสิฮอดมื้อนั้นบ่ล่ะเนาะ มันคือว่า โอ้ย เดี๋ยวเฒ่าๆ จักหน่อยก่อน คนนี้จักหน่อยก่อนจั่งซี้นะ ถ้าเดี๋ยวบ่ฮอดมื้อนั้นเด้ จะได้เฮ็ดเลย อาตมาก็คิดว่าจั่งซี้ล่ะ อาจารย์บุญเกิดแล้วก็สิคิดคือกันนี่ล่ะ คือโยมไปถามว่า โอ้ย โยมเกิดเขาเป็นคนมากนะ โอ้ย ปีนั้นก่อน ปีนี้ก่อน จะค่อยเฮ็ด โอ้ย บ่ได้เฮ็ดแล้วโยม ตายก่อน ปีนี้วันที่ 5 ปีแล้ว แสดงว่าเพิ่นกี่เบิดกี่แล้วโยม เพราะฉะนั้น ส่วนหมู่นั้นเด้อ ยังมาผู้เดียวนะ ส่วนแต่บ่มา บ่มาก็ช่าง ตัวไผตัวมันเนาะ นั่งกินข้าวนำกันแล้วก็ไปห้องน้ำก็ไปไปมันเนาะ แม่นบ่เนาะ ในส่วนหมู่ไปนำก็ไปเฝ้าอยู่หน้าห้องแม่นบ่ อันนี้ก็ส่วนไปห้องน้ำซื่อๆ เด้ แต่ส่วนไปตายมันก็นำแม่นบ่เนาะ โอ้ย ข้อยสิตายแล้ว ข้อยย้านผีหลอกตายเป็นหมู่ ข้อยย้านเศร้า ข้อยบ่ตายนำเจ้า เป็นยากอยู่หั่นแหละ เป็นแล้วเป็นแม่ใหญ่
ใจจะบ่มาแล้ว
แล้วเป็นแม่ใหญ่หมุนอยู่หั่นล่ะ แต่ดีแล้วตัวเนาะ เพิ่นบ่มายากเฮาเนาะ เพิ่นมาน้อยกับเขาก็เลยหลายเนาะ แต่มันเกิดก็บ่ยาก บ่ได้หุงข้าวหม้อใหญ่ ต้องมีกับความกินหรอก แต่ดีอยู่เลยล่ะ คือท่านดี บุญเพิ่นบ่ทันฮอด โอกาสเพิ่นบ่ทันได้ บ่ได้ตำหนิผู้ใดดอก เพิ่นมาบ่ทันได้ ใจบ่ทันพร้อม แต่คือเฮานี่แหละเนาะ แต่กี้เฮาก็มาแหน่บ่มาแหน่ บางทีเฮาก็บ่ได้มาคือกันแม่นบ่เนาะ ก็เป็นโอกาส แล้วแต่โอกาสของไผของมัน แล้วแต่ความสะดวกของเขา บางทีอันบารมีบ่ทันฮอดนะ มันบ่ทันได้จังหวะมันนะเนาะ แต่บางทีคนก็รอให้เห็นเหตุก่อน ให้เกิดเหตุก่อนนะ โอ้ย ดวงบ่ดีเลย ไปบวชแก้บนก่อนนะ คนละคน จะบวชด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ จะมาด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ แต่ในสิ่งที่มันเป็นกุศลเนี่ย ความเป็นกุศลมันเกิดขึ้นตั้งแต่ทีแรกที่จะมา ฉะนั้นที่มีอยู่มีโอกาสได้สวดมนต์ภาวนาคำหนึ่ง มันตัดบาป มันตัดอกุศลไปได้หลาย แม่นบ่โยม กำลังสิสวด โยโสภะคะวาน่ะ โยมไปคิดอยู่ว่า โอ้ย หลวงพ่อก็เลยมันเป็นเสียงสูง เสียงคอเลย โอ้ย คือบ่ให้องค์นั้นเนาะ องค์นั้นนะเสียงดี โอ้ย ผู้นั้นนะจะบอกคนสินะ ขันที่ใจโยมเดี๋ยวอยู่กับบทสวดมนต์ โยโสภะคะวา คอยไปเรื่อยๆ แล้วที่บอกอยู่เคยเป็นมาก่อนนะครับ ก็เลยมาทำดีแล้วก็ไปขอไปว่าเขาโคราชนะครับ พาเพิ่นไปเยอะหัวใจผู้เฒ่าเนาะ เอากับพาวัยรุ่นนะ แต่กี้เป็นหนุ่มน้อย เดี๋ยวนี้เป็นหนุ่มใหญ่ ใหญ่กว่าเขาแต่ยังหนุ่มคือเก่า แต่ยังเป็นพระหนุ่มคือเก่าตัวเนาะ เพิ่นว่าผู้ใดมีลูกมีเมียก็มาบวชนี่เพิ่นสิหลวงพ่อ แสดงว่าข้อยบ่ทันมีลูกมีเมียมาบวช ข้อยสิเป็นหลวงพี่ตลอดกาล เพิ่นสิหลวงพี่ซั่นตั๊วเนาะ ก็บ่มีเมียของเขา อันนี้เพิ่นก็มาสวดเนาะ โอ้ย ผู้นำก็ โอ้ย โอ้ โอ้ ก็เขาว่า ก็ตั้งใจไว้ลูก เครียด เครียดในใจเจ้าของ เขาบ่ฮู้นำดอก เพิ่นว่าเครียดอยู่ โอ้ย ฉันสินำสวดมนต์อันใดบุญมันก็เลยนำบุญก่อนนี่นะ บัดสิโกงเจ้าของได้ โอ้ เขาเจ้าว่าสวดมนต์ไปก็เพื่อหมู่เพื่อพวกนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นมาสวดด้วยนะ เพิ่นก็นำบ่ทัน อันนั้นพอดี โอ้ เจ้าของก็เลย โอ้ เข้าใจก็เลยปลงได้ จริงๆ มันสิช้า มันสิเร็ว มันก็เป็นเรื่องของมันนะ เฮาน่ะเอาใจเจ้าของไปตัดสินเขาเจ้า ไปตัดสินเขาเจ้า อกุศลมันก็เลยเกิด แทนที่มันสิได้บุญ มันก็เลยบ่ได้บุญ อย่าให้มันเสียโอกาสจั่งซั้นเลยเนาะ อยู่ให้มันได้บุญซุมื้อ หายใจออกมันได้บุญ หายใจเข้ามันได้บุญ หายใจออกมันได้บุญอยู่ซุมื้อซุมื้อ มันสิขาดทุนเจ้าของ แม่นบ่โยม ไปเกิดในทางมันเป็นอกุศล มันสิขาดทุนไป คิดทางมันเป็นกุศลเกิดขึ้น มันเป็นกุศลเกิดขึ้นในใจเจ้าของ อันนี้คือวิธีสร้างบารมีเนาะ ได้ให้ข้าวให้น้ำ หมูหมากาไก่ เทข้าวเม็ดหนึ่ง อ้าว เนาะ กินข้าวเด้อ กินนะ ผู้ใดจะเอามาคือข้อยจังซี่เนาะ กินเนี่ยกิโลหนึ่งกินแต่ไป 6 ขีดจังซี่นะ กินข้าวแล้วไปนั่งกินแจ่ว โอ้ย กินแล้วสิกินลงขึ้น บ่ขึ้น เอากินไป เอาไปหมด เอาหมดเลย อันผมบ่ไปซื้อเอา เอาหมดเลย กินนั่น อันวิญญาณเด้อ อันที่เขากินของมันน้อยนึงตัวเนี่ย โยมก็กินลงหมดตัวน้อย มันกินได้หลายตัวกินนะ เศษส่วนตัวนั้น ไปคิดในจิตว่า เอาหมดเลย กินไปเรื่อยจนมีชีวิตต่อไปของเจ้าของกินนะ แต่คิดอย่างนี้มันก็ยังพอจะเป็นบุญว่าให้มาได้ ให้ด้วยจิตเมตตา บ่ใช่สิ่งของหักของซื่อๆ สินะ โยมก็คิดว่ามันจะเดินตามนี่สินะ เทข้าวเทน้ำนี่แหละ ให้คุณค่าร่างกายมันเกิดประโยชน์จังซี่นะ เอาเรื่องเศษไปเป็นจังซี่นะ ให้หมูให้หมาเป็นจังซี่ก็เลี้ยงมันก็เอากิน มีชีวิตอยู่ไปจังซี่เนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน บอกลูกว่าหลานที่ตั้งอยู่ในธรรม ตั้งอยู่ในคุณความดีทั้งหลาย มีชีวิตมีคุณค่า ตัวเราเนี่ยโยมจะเป็นต้นแบบของเราต่อไป ที่เราได้แบบมาแล้วแบบมันจะไปสู่เราให้เห็นว่า ก็เหมือนว่าเมื่อเราปฏิบัติเทศปฏิบัติอยู่ได้แต่เพียงนะ มันจะเป็นไปเพื่อความดับทุกข์อย่างนั้น เป็นเป้าหมายที่ตรงไหน โดยฝึกสมาธิ โดยฝึกสมาธิมันอยู่กับของที่ใจตั้งมั่น ฝึกสมาธินั่นแหละ มันเป็นข้อที่บรรลุขั้นใดขั้นหนึ่ง จากนั้นก็เป็นการสั่งสม การคนเฮาบ่ได้เลื่อนเนี่ย แล้วจ่อยเนาะ แม่นบ่ โยมจำมื้อแรกกับมื้อนี้เลยเนาะ มื้อแรกก็ว่าโยมมานั่งบ่ได้โดนมันนี่ หลายปีต่อไป หลายปีแล้วกันฮอดตอนนี้ แต่นี่เป็นมื้อแรกสุดท้ายของคนกันแล้วแม่นบ่ มันมาบอกว่าอันไหนที่คนทำบ่อยมันจะเกิดความชำนาญในเรื่องนั้น ภาษาพระเรียกว่าอธิวสี ประเด็นโยมสังเกตไปของ เอ๊ะ เฮาปฏิบัติจั่งใดมื้อนั้น เฮาเก็บอารมณ์ดี บ่เคยบอก บ่เคยจา บ่เคยคิดฟุ้งซ่าน เอ๊ะ มันสงบดี จำอารมณ์พวกนี้ จำความคิดพวกนี้ วิธีการพวกนี้ ขั้นตอนพวกนี้ จะได้ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ ทีนี้ความชำนาญในสิ่งนี้ ชำนาญให้มันสงบเกิดขึ้นบ่อยๆ เอ๊ะ อาจารย์บอกว่า ก็ว่าเขาเราฟังหูไว้หู ได้ยินหนอ คิดหนอ โกรธหนอ มันก็ดีก็หมดทะลุไปด้านเขาตอบไปเยอะนะเนี่ยเนาะ แต่คนพวกนี้คนก็เคยฝึก ก็เคยคิดถึงว่า เขาด่ามาจากสวนท่านได้เป็นไหนกันทีนะ มันก็จะเป็นเหตุไม่ดี พระเจ้าก็เลยบอกว่าอย่างนั้นนะ คือเราชนะคนโกรธด้วยไม่โกรธ คุณชนะคนดีด้วยดี คุณชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ คุณชนะคนพูดอะไรด้วยความจริง มันจะทำอย่างนั้นได้ มันต้องมาจากใจของคนที่มันฝึกมาก่อน เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ยกย่องคนที่ฝึกมาแล้ว เขาถึงว่าฝึก ทำตนเสียตัว เสียสุขเป็นมนุษย์คนที่ฝึกดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐที่สุดนี่แหละ เพราะฉะนั้นเขาฝึกให้มันเป็นคนประเสริฐขึ้น อันนั้นน่ะคุณค่าหรือค่าของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงนะ เขามีใจสูง คนอะไรเห็นเขาอะเป็นคนบ่ดี กูก็บ่ดีกว่าเขาสิ เขาด่ามาเขามีก็น่าเกลียดกว่าเขาสิเนาะ อันนั้นไม่ใช่ มันยังไม่ใช่คนเก่งเท่าไหร่ คนเก่งแท้คือเอาชนะคนที่โกรธได้ คือการที่ชนะตนเองนะ อาจารย์ตัวอย่างว่า อัตตาหรือที่ตังเสยโย ชนะตนนั่นแหละดี ชนะอื่นหมื่นแสนแม้ร้อยครั้ง แต่ถ้ายังแพ้กิเลสไม่เป็นผล ไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่าปัญญาชนผู้ข่มจิตพิชิตตนเพียงหนเดียว พ่อเราจบ 2 ทุ่มครึ่ง เรื่อง เสียงแหบแล้ว ก็ไม่ได้ก็มันแหบแล้วนี่ พอดีวันนี้มีสอนสามวิชาเนาะ สามวิชา วิชาละ 2 ชั่วโมง เป็นวิชาปัญญา วิชาละ 2 ชั่วโมง สามวิชาวันนี้ก็ ซึ่งก็ถือว่า 5 โมงครึ่ง 6 โมงก็ออกมานี่
เจ้า
ออกมานี่
เจ้า
แล้วตอนนี้เราโยมเนาะ อนุโมทนาทุกท่านทุกคนเด้อ ครูบาอาจารย์ผู้นำพาญาติโยม และผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านทุกคน ญาติโยมผู้ประพฤติปฏิบัติก็ขออานิสงส์ผลบุญอันทั้งหลาย ตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติดีแล้ว จงเป็นพลวปัจจัยสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายจงเจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้พ้นจากความทุกข์โศกโรคภัยภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยความแล้ว ขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงทุกประการทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรด้วยกาลเวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
มีใครกล้องอนุโมทนาเสียง
สาธุ
แก้วน้ำ
มีผู้ใดอยู่ต่อบ่ ที่มันเก็บของแล้วแล้ว
บ่ทันได้เก็บดอกเจ้าค่ะ มื้ออื่นจั่งสิเก็บ
ครับ วันนี้ก็พระคุณเจ้าก็ได้แสดงธรรมจบลงนะครับ ต่อไปเจ้าภาพก็จะได้ถวายเครื่องบูชาธรรมในวันนี้ก็ได้สมศักดิ์ ของไทยสงฆ์แล้วก็นางสุทิน นางพิมพ์ของไทยสงฆ์นะครับ เป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยในวันนี้นะครับ พร้อมแล้วก็ตั้งนะโมขึ้นพร้อมกันนะครับ